เดี๋ยววันนี้จะพาไปเลี้ยงควายเล่นกับห่าน
เก็บผักปลูกอาหารที่บ้านนอกกรุงเทพคลองลำ
คลองลำไทร
Bangkok Story วันนี้พาหลุดออกมาจากเมืองมาอยู่ท่ามกลางพื้นที่สีเขียวสุดลูกหูลูกตา สูดอากาศกันให้เต็มปอดกับอีกหนึ่งย่านสร้างสรรค์ในกรุงเทพมหานครที่คลองลำไทร
น้อง น้อง
ไปไป
เออ
มานี่มานี่ครับน้องเรียนมีอีกตัวหนึ่งน้องเล่นน้ำอยู่เดี๋ยวพาไปดู ควายเล่นน้ำป่ะ ไปไปน้องควายเผือกน้องแตงกวาไป
แตงกวา
แตงโมไปจำเนียงไป
กะละแม
นี่ฝูงควาย
พี่บังคือบ้านพี่บังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงกับแบบ
อ๋อ
ไอ้นี่มากครับแต่ถ้าใครอยากรู้อยากอะไรก็สอบถามราย
อืม
อ่
ละเอียดได้ครับ
คือเหมือนอยากให้ทำความเข้าใจกันใหม่ว่าที่จริงอ่ะพอพูดว่าเป็นบ้านอ่ะคือพี่บังเขาไม่ได้เปิดเป็นแค่โอเคฉันแค่เลี้ยงน้องวัวน้องควายอย่างเดียวนะแต่คือของพี่บังเขาเปิดเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ด้วย
า อ่า
ก็คือทำนองว่าใครอยากอยากเรียนรู
ใคร อยาก อยากรู้เรื่องควายใครอ่ยากรู้ว่าควายกินยังไงอยู่ยังไงเนี่ยสามารถมาดูได้
้ ใช อืม เหมือนเป็นวิถีชีวิตของของที่นี่ด้วยเรียนรู้ไปด้วย
ที่เปิดด้วยการพามาเลี้ยงน้องควาย เพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะ ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย และอย่างที่พูดไว้เลยว่าที่นี่ไม่ได้แค่มาดูควายเท่านั้น แต่ยังมาเรียนรู้กับพี่บัง เจ้าของบ้านควายกรุง ที่เราสามารถเล่นกับน้องควายได้แบบนี้
กับน้องควายแล้ว
อันนี้ เมื่อกี้คือพี่เขาบอกวิธีการจับน้องควายให้ถูกต้องคือต้องจับเชือกข้างก่อนอย่างที่อีฟจับเห็นไหม
ได้ น้องน่ารักมาก
แล้วก็ลูบหัวเออ เออนี่จับจับข้างแล้วก็ลูบหัว
น้องน่ารักมากนี่นี่ดมดมที่เขานี่
อันนี้เป็น Amazing ของที่นี่นะคะเดี๋ยวพาไปดู
นอกจากมีหมาที่แกล้งตายควายก็สามารถแกล้งตายได้เหมือนกัน
อ่าไหนไหนไหน
อ่ะทุกคนเริ่มปัง
ได้ได้ได้
ปัง
ได้ได้
ไปอ่า
ได้ด้วย ได้ได้
เป็นการตายที่น่ารักมากอ่ะตื่นแล้ว
แล้วน้องเรียนรู้วิธี
<laughs> ตื่นแล้ว ฉันเข้าไปจับ
จากบ้านควายกรุงไปกันต่อที่ศูนย์การเรียนรู้ลำไทรฟาร์มค่ะ น้อยคนจะรู้ว่าที่นี่มีอาณาจักรสัตว์ปีก และสัตว์สวยงามซ่อนอยู่ และพร้อมให้เราเข้าไปเรียนรู้ โดยมีนี่เลยค่ะ พี่อาร์ตเจ้าของลำไทรฟาร์มที่จะพาเราไปทัวร์ทุกมุมของที่นี่ ไปกันเลย
ครับ ความกว้างมากเลยทุกคน วันนี้เดินน่าจะเหนื่อยนะเนี่ย
พื้นที่ที่นี่ทั้งหมดกี่ไร่เหรอคะพี่อาร์ต
อ่าประมาณสิบค่ะ แล้วก็เป็นบ่อปลาประมาณประมาณห้าไร่ค่ะ
สิบไร่เลยนะทุกคน อืม นี่เรามาดูน้องหงกันนะฮะ น้องเมลอนนะ
ซ้ายมือซ้ายมือนี่คือนกสายพันธุ์อะไรเหรอคะพี่อาร์ต
อ่าอ่าถ้าซ้าย กรงแรกนะคะกรงแรกเนี่ยก็คือจะเป็น
อ๋อ
อืม
นกแก้วริงเน็กแล้วก็ในส่วนของกรงที่สองเนี่ยที่เริ่มเพิ่งจะนำเข้ามาอ่ามันจะเป็นนกพิราบหงอนออสเตรเลีย มันคล้ายๆนกเขาแต่มีจุกอยู่ที่หัว
อ่าแหลมแหลม
อ่าใช่ค่ะ ใช่ อ่าโอเค งั้นพี่กลับมาที่เรื่องของ
เป็ด
น้อง
หงน้องหง
ไอ้น้องห่านน้องหงหง
อ่า
ก่อนอ่ะตอนนี้คือพี่ปล่อยให้มันมันมันว่ายว่ายอิสระเลย
อืม
มันจะได้เหมือนกับว่าทำความสะอาดขนไปในตัวด้วยอะไรด้วย
ครับ
อืม
เพราะช่วงเนี้ยเหมือนขนก็เขาอะไม่สวย แต่ทีเนี้ยก็คือพี่ใช้หลักของที่เนี้ยก็คือให้อาหารเป็นจุดเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าเวลาที่เขาจะกลับมากินอาหารอ่ะเขาต้องกลับมาที่นี่ส่วนเวลาที่เขาอยากจะไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเขาจะไปว่ายน้ำไปอะไร
อ่า อ่า ครับ
ก็เลยปล่อยเลย
ของเขา ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
รอรอนิดนึงเสียงดังเสียงดัง
เออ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 ลิซ่าลิซ่าออนแม่แหละ
น้องงอแง
โอเคอ่าอย่างลิซ่าเนี่ยคือเป็นเป็ดที่นำเข้ามา
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาออกเป็นรุ่นรุ่นลูกของเขาอะไรประมาณนี้
อืม
ก็คือกรงนู้นอาจจะเป็นลูกลูกๆของเขา
อืมลูกเป็นสิบตัวเลยฮะ
เกิดจากไหลแม่
อ่า
อ่าอ่าฮะ
อ๋อ มันมันเลี้ยงยากไหมคะ
ส่ง
ไม่เลยค่ะ เป็ดเป็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็ดทนโรค
อืม
อ่าเป็ดทนโรคแต่ก็สะสมโรคเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการที่พี่ให้เขาเล่นน้ำอยู่เสมอเนี่ยก็คือเขาก็จะได้ทำความสะอาดตัวเขาเองด้วยอะไรด้วย
อืม ครับ ครับ
ส่วนเป็ดแมนดารินนะคะก็คือจะ
ครับ
นี่
เป็นเหมือนกับว่าเป็นราชาเป็ด ตอนนี้เหลืออยู่สองคู่อ่ะ
เขามีหลายสี
อุ้ยสวย
อ่ะตัวผู้ตัวผู้เนี่ยค่ะจะเป็นสีที่ผสมกันหลายๆ
อ่า
ครับ
สีคือจะมีความสวยงาม
ครับ
แล้วก็สีขาวก็จะเป็นเป็ดแมนดารินเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นสีขาว
อืม
อ่ะ
อืมอันนี้นกแก้วเหรอ
อันนี้ อันนี้จะเป็นนก cockatiel
นก cockatiel น่ารักอ่ะ
เอ้ย ที่เขาเสียงเพราะๆปะคะหรือไม่เกี่ยวอ๋อคุกกี้คุกกี้
เออ
นั่นแหละ
คุกกี้
ฟังอยู่คุยกับฉันไหม ค่ะ
อันนี้ก็คืออยากสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เมื่อกี้พี่อาร์ตจะพาเราไปชมรอบลำไทร
อืม
ครับ
ฟาร์มมาแล้ว
ค่ะ
อยากให้พี่อาร์ตช่วยฝากหน่อยคนที่อยากจะมาเที่ยวมาสัมผัสหรือมาแบบมาเล่นกับลิซ่าหรือมาเล่นกับเจ้าดื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ได้
ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเที่ยวชม อยากจะมาดูสัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่มีค่าเข้าไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ
ถือว่ามาแชร์ไอเดียกันว่าเอ้ยปกติเคยเลี้ยงแบบนี้เคยเลี้ยงนกอะไรมา
ครับ ครับ
เคยเลี้ยงเป็ดอะไรมา แล้วถ้าเผื่อจะเลี้ยงแบบนี้อ่ะคือเลี้ยงแบบไหนยังไงเชิญเลยค่ะ ถ้าเผื่อใครอยากเข้ามาเที่ยว
ครับ
และวันนี้เรายังไม่หยุดกันแค่นี้นะคะ จากฟาร์มสัตว์ปีกชวนไปเก็บผักข้างบ้าน ปรุงอาหารกันต่อที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดง ที่นี่ตูน love มากเลยค่ะ ไป ไปสำรวจบ้านครูแดงกัน
คือเวลาครูอยากทำอะไรนี่ก็เด็ดๆเอาไปปรุงรสนั่นนี่
อ่า จ้ะ
อันนี้เขาเรียกใบหม่อนใช่ไหมครู
โน่น
ใช่ใบหม่อนค่ะ
ต้นหม่อน
จริงๆในสวนครูแดงเนี่ยผมว่าทำเมนูได้เป็นร้อยเป็นพันเมนูเลยนะเพราะว่า
เอาไปเชื่อม
อ่ะ
ผักนานาชนิดสุดๆต้นนี้ไม่รู้อ่ะ
และต้นนี้ต้นอะไรให้ทาย สะเดา
อะไรสะเดา
ต้นสะดาวอ่า
ใช่
อ่ะทุกคนคอมเมนต์มาเลยครับว่าต้นคือต้นอะไรห้าสี่สามสอง
ฟักหรือแปลงนะคะครู
ฟัก
ฟักเออ
อ่าต้นฟัก
เดี๋ยวเราจะทานผัดไทยหิวยังตูน
หิวแล้วครู
หิวยังคะ
กินแล้วครับ
อ้าวไปเลยนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีหลายอย่างเลยที่จะให้ไป เดี๋ยวเราแยกกันไปนะจะได้เร็วๆ
ครับ อ่าได้
ได้ค่ะ
หิวแล้วใช่ไหมคะน้องตูนจะเก็บไข่หรือจะ
ได้
หนูหนู
เก็บผัก
หนูไปไข่ก็ได้
จะไปเก็บไข่
เออ
ผมผัก
ไปไปเก็บผักไม่ไม่ใช่เก็บตะไคร้ไปผัด
ได้ ให้มันลุ้นเองโอเค
โอเคป่ะ
อ้าวเชิญไปเลยนะคะไปเลยตามไป
นี่เมื่อกี้เราถามครูแดงมาแล้วนะฮะตอนที่เราเดินมากับการ์ตูนว่ากุ้ยช่ายอยู่ไหนก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองทุกคนนี่น้องกำลังนั่งอยู่เลยไม่ใช่วางอยู่ตรงพื้นเลย ซึ่งนี่ หนึ่งหนึ่งกอ เรามากันไม่กี่คนเราเอาไม่เยอะนะฮะ อ่าโอเคนี่ได้แล้ว ไป
ของฉันมาถึงแล้วนะจ๊ะ เล้า นี่เล้าก็ไก่คึกคักนี่ชื่อน่ารักมากเลยฉันมีผู้ช่วยสุดพิเศษในการมาต้อนน้องไก่ให้ฉันก็คือครูแดงนั่นเองครูแดงมาช่วยฉันในการเอาอาหารให้น้องไก่แล้วฉันก็จะแอบแอบนี่ ฉันเจอแล้วฉันเจอไข่แล้วว้า
โอ้ย
นี่ นี่ นี่
มามามา
เฮ้ย นี่
จะผัดไทยแล้วยังไม่ได้ไข่เลย
นี่อีกหนึ่งใบ นี่ นี่นะจ๊ะ mission ฉันก็ complete เหมือนกันนะ
ไข่วันวันหนึ่งนะ
หูเยอะมาก
แล้วแล้วมันแย่งกันนะมีกำมังเดียวมันก็ไข่ผัดกันขึ้นผัดกัน
อ๋อ อ๋อ
ตัวนู้นออกตัวนี้เข้าไปไข่
ครูแดงบอกว่าที่นี่เกิดขึ้นมาก็เพื่ออยากให้ความรู้เชิงเกษตรค่ะ และสามารถนำไปสร้างอาชีพได้จริง เลยสร้างต้นแบบที่นี่ขึ้นมา ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีไข่ให้เก็บ ผักให้กินแบบนี้แล้ว ที่นี่ยังมีฐานเรียนรู้มากมายให้มาศึกษา ทั้งการเลี้ยงปลาหรือปลูกผักแบบไร้สารเคมี ครูแดงก็พร้อมที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ตอนนี้บอกเลยว่าหิวแล้ว ไปทำผัดไทยกินกันดีกว่าค่ะ
นี่ครูแดงกำลังผัด ผัดไทยอยู่เลยนะฮะทุกคน
ใช่อันนี้เป็นผัด่ไทยสูตรลับของครูแดง
นี สูตรลับเลยใช่ไหม
ใช่
จะหล่นไม่หล่น
เอ้ยเอ้ย
อ่
ฟองเดียวพอไหมคะ
อีกฟองหนึ่งก็ได้
อ๋ออีกฟองนึงก็ได้
ไข่เราเองให้หมดอะค่ะพอประมาณอ้าวบางคนเขาก็ไม่
อ่า
แค่นี้ก็หอมละ
ค่อยชอบ เอาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็
ไวมาก
คนนะลูกนะ
ตักแกกก่อน
อ่าตักแจกเลยค่ะ
นี่
เขาต้องเคาะก่อน
ใช่
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า ปึ้ง
นู่นเลยไปเติมเครื่องเคียงนู่นเลยนะคะเติมเครื่องเคียงเลย
ไม่ อันนี้ของผมนะฮะ
จ้ะ
ก็คือที่จริงอ่ะกินผัดไทยบ้านคุณแดงอ่ะนอกจากจะใส่ถั่วลิสงใส่เครื่องปรุงอะไรแล้วนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างในการเพิ่มรสชาติคือการใส่มะม่วงเปรี้ยวหรือบางทีก็จะเป็นมะม่วงมันใส่ไปการเพิ่มรสชาติด้วย
ลองสิลองสิ
อ่ะเธอใส่นิดนึงอ่ะ
แค่โรยหน้าแล้วก็คลุก
ร้อนไหม
อืม
จริงเหรอ
อืม อร่อยมากทุกคน รสชาติกลมกล่อม ได้เลยนะ
ย่านคลองลำไทรหนึ่งใน ห้าสิบ ย่านสร้างสรรค์ของกรุงเทพมหานคร พื้นที่ที่ดึงเอาอัตลักษณ์ของตัวเองมาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว เอาจริงทุกคนมันดีมากๆบอกเลย เพราะนี่ทำให้เราได้ทั้งเที่ยว และได้เรียนรู้ชุมชนไปพร้อมๆกัน เหมือนกับวันนี้ที่เรามาคลองลำไทรคือทั้งอิ่มท้อง ทั้งได้ความรู้ และแน่นอนชุมชนก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีตามมาด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ได้กับได้ ว่าแต่ใครนะคะ มีย่านไหนที่อยากให้เราลงไปเที่ยว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะทุกคน